แล้วถ้ามีหนุ่มมาจีบจริงๆทำไงอะ
ต้องไปชกพ่อมัน เลี้ยงลูกไม่ดี ก็ไม่หรอกครับ ก็ถึงเวลาก็เดี๋ยวมันก็เป็นไปเองแหละ
ตามธรรมชาติให้มีได้ตอนกี่ขวบ
ตามธรรมชาติ เอาสัก สิบเก้าแล้วกันนะ สิบเก้านี่แค่เป็นแฟนนะ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดค่อยว่ากัน
เป็นยังไงบ้างกับรูปนั้น
ก็ รู้โตแล้วนะ โตแล้วไหม สิบ สิบห้าแล้ว
จะสิบห้าแล้วค่ะ
สิบห้าแล้วเดือนสองเดือนข้างหน้านี้ ก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เลยนะธัญญาไม่รู้ คือจะมีห้องนอนเก่าเขาอยู่ติด ติดห้องนอนผม ก็ เขาก็ขนตุ๊กตาแบบ ทุกอันที่อยู่ในห้องนอนเขาปัจจุบันเนี่ยมาไว้ในห้องเก่า เราก็นั่งคิด เอ๊ะ มัน มันเพื่ออะไรเนี่ย สงสัยเขาคงแบบอยากเปลี่ยนป่ะ เขาบอก
โต
สงสัยอาจจะโตขึ้น
ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกอะไรธัญญาเลย
เออ ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมขนตุ๊กตาไม่ได้ถาม
แล้วพี่ได้ถามเขาไหม
แต่ว่าขนมาเต็มเลย
<laughs>
ก็คงคิดว่าเขาคงโตแล้วล่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะเปลี่ยนสีห้องเพราะว่าณตอนนี้ห้องเขาเป็นสีชมพู
อืม
ที่ทำไว้ให้เขาแต่ว่า เหมือนตอนนี้เขาจะเป็นแนวสาวเท่อะชอบอะไรที่มัน เท่ๆไม่ชอบอะไรที่มันหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ติดมากแล้วก็วันที่เขาถ่ายรูปลงพี่เป๊กก็ส่งมาส่วนตัวว่าแบบดูลูกเราสิ แล้วพอเสร็จอีกวันหนึ่งลียาก็ส่งรูปให้ว่าอ่ารูปเนี้ยลงได้ในรูปใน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 แชทกลุ่มพี่เป๊กก็ส่งรูปยิ้ม <laughs> หารู้ไหมว่าแบบกุ้มใจอยู่เราก็บอกว่าทำใจ
อย่างที่พี่เป๊กลงแคปชั่นว่าเหนื่อยแน่เนี่ยความรู้สึกนั้นมันมันคือยังไงถึงเป็นแคปชั่นนั้นคะพี่
เหนื่อยแน่กู คือ มันก็นะ มันก็คง อีกไม่นานคงต้องเจอกับ อะไรก็ไม่รู้
อะไรไม่รู้คืออะไร หนุ่มมาจีบ
หนุ่มๆ
แล้วถ้ามีหนุ่มมาจีบจริงๆทำไงอะ
ต้องไปชกพ่อมัน
ทำไมล่ะ
เลี้ยงลูกไม่ดี
เลี้ยงลูกไม่ดี
ฮะ
อ่ะพี่เป๊กถ้าลูกชอบ
เขาก็ต้องจีบกัน
พ่อจะว่ายังไงครับ
ก็ไม่หรอกครับ
ปกติ
ก็ถึงเวลาก็เดี๋ยวมันก็เป็นไปเองแหละ
ตามธรรมชาติให้มีได้ตอนกี่ขวบ
ตามธรรมชาติ เอาสัก สิบเก้าแล้วกันนะ
สิบเก้าก็ถือว่าเร็วอยู
ดิวเลยบอกลียาต้องดิวเลย
่
สิบเก้านี่แค่เป็นแฟนนะ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดค่อยว่ากัน
ยี่สิบเอ็ดค่อยว่ากันเดี๋ยวนะสิบเก้าเป็นแฟนก็เร็วนะ
ก็สิบเก้าเป็นแฟนก็ต้องครบสองปี ยี่สิบเอ็ดค่อยว่ากัน
เฮ้ยยี่สิบเอ็ดแต่งงานเหลือเร็วไป
เฮ้ย ให้คบเป็นแฟนไง คือ เป็น กิ๊กกักสักสองปี
อ่า
แต่สองปีนี้ก็ต้องพิสูจน์อีกว่ากว่าจะไปถึงยี่สิบเอ็ดไหม
ว่าผ่านด่าน
ว่าจะผ่าน
ใช่
หรือเปล่า
ด่านได้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
แต่สิ่งที่พี่เป๊กลงเหมือนพี่เป๊กพี่เป๊กใจเป๋งเวงแบบว่าลูกสาวโตแล้วแล้วต้องต้องยังไงหรือว่ายังไง
เหนื่อย
ก็คือเราเห็นเขาเป็นเด็กมาตลอดอ่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดยันวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเขาเปลี่ยนไปขนาดนี้ ก็วิววิวเหมือนกันแต่ก็คงเป็นทุก ครอบครัวแหละครับ
อ่าที่ที่ไปสักมาเพิ่มเป็นรูปเสือคำรามนี่เพราะลูกสาว จะเป็นสาวหรือเปล่า อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เหยียบค้ำเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่กลัว
ใครจะเหยียบใครใครจะเหยียบใครได้ข่าวว่ากลัวลูกสาวไม่ใช่เหรอคะ
ก็เป็นธรรมดานะ แต่ถ้าเวลาพี่ดุเขาก็กลัว
เออ
กล้าดุ
กล้าสิถ้าทำอะไรผิด
อย่างนี้เวลาคุณพ่อคุณลูกคุยอะไรกันด้วยความที่เป็นลูกสาวแล้วก็อยู่ในช่วงวัยรุ่น
ไม่ค่อยได้คุยนะครับ เจอกันก็เดินผ่านก็ไม่ได้ไป ด้วยนิสัยเหมือนกันด้วยมั้ง
เออลียาก็เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ
เลย
คือถามอะไรเยอะก็รำคาญ เหมือนกันนิสัยเหมือนกันเลย จะแบบ เหมือนใช้กระแสจิตคุยกันอะ นอกจากมีเรื่องจริงๆ เขาก็จะมามีปะไปหา daddy ไปขอ สมมติว่าจะขอไปไหนอะไรอย่างเงี้ย บางทีลียาก็โทรมามามีวันนี้ daddy อารมณ์เป็นยังไงอะเมื่อกี้ลียาโทรไปดูเขาแบบเสียงเข้มๆหงุดหงิดอะไรหรือเปล่า คือเขาจะต้องดูรู้ว่าจะต้องขอพ่อตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่ว่าพี่ย่าก็เป็นคนกลางของบ้าน
ก็ เหมือนคอยสังเกตลาดราว บางทีพี่เป๊กก็จะแบบจะคุยกับลูกก็เฮ้ยวันนี้ลียาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราจะคุยกับลูกดีหรือยัง เออเอาไงดี แค่เริ่มก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนจะต้องต่างฝ่ายต่างต้องดูอารมณ์กันและกันใช่ค่ะ
อารมณ์กันและกัน
เพราะว่าเขาเหมือนกันมากจริงๆ
ตอนนี้พี่เป๊กหัดห่วงอะไรในตัวลียาที่สุดนะคะ
ก็เหมือนเดิมแหละครับก็ห่วงความปลอดภัยของเขาเพราะว่า เอ่อเขาก็เริ่มแบบ ไปนู่นไปนี่ไปไหนเรื่อยๆแล้วไปคนเดียวโดยไม่มีพ่อมีแม่แล้วอย่างเงี้ยคือเราก็ จินตนาการไปหลายเรื่องเหลือเกินแต่ว่าก็ต้องต้องทำใจนะ เขาก็คงดูแลตัวเองได้แล้วล่ะ
แต่เราก็ถือว่าปล่อยในระดับหนึ่งไหมคะได้ให้เขาได้ลองใช้ชีวิตอะไรไม่ถึงขั้นแบบห่วงมาก
ก็ เรียกว่าปล่อยพอสมควรเลยนะครับว่าเขาจะไปไหนกับเพื่อนหรือกับพี่เลี้ยงเขาอะไรแบบเนี้ย ก็ปล่อย
แต่ก็คือไม่ไม่เคยให้เขาไปคนเดียวจริงๆ ไม่เราไปส่งอ่ะเขาลงไปหาเพื่อนพอรู้ว่าเจอเพื่อนละ ก็โอเคสบายใจแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาเราก็ไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ถ้าเขาไปกับแก๊งที่บ้านแก๊งพี่เลี้ยงเขาเขาก็จะไปกันแบบห้าหกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สบายใจเพราะไปกันเยอะ ก่อนหน้านี้คือจะชอบให้ให้คนตามอะค่ะเหมือนจะต้องมีคนขับรถไปด้วยหลายๆคนแล้วลูกก็ไม่ชอบไงลูกก็แบบ รู้สึกมันไม่สบายใจอะมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องคุยว่าเราก็ต้องทำใจปล่อยบ้างเขาก็ต้องเผชิญชีวิตอะมันก็คือมนุษย์ปุถุชนธรรมดาทุกคนที่จะต้องเรียนรู้การเติบโตอะค่ะ
อย่างเพื่อนแก๊งแบบ
ไป
เพื่อนต่างเพศเพื่อนผู้ชายในกลุ่มอะไรเงี้ยมีแบบสกรีนไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่มีนะครับ
ลียาเขาจะเหมือนจริง ๆ ที่โรงเรียนเขามีเพื่อนผู้ชาย แต่ว่าไม่ได้สนิทเหมือนแบบ จริง ๆเขามีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ แต่ผู้ชายบางคนที่สนิทสนิทแบบอาจจะไม่ได้สนิทเท่าเท่าเพื่อนผู้หญิง แต่ว่าเหมือนเวลาเขาจะนัดไปไหนกันอะลียาเขาจะมีละเดี๋ยวดีจะว่าหรือเปล่าเนี่ยมีเพื่อนผู้ชายไปด้วย
เออ
หรือไม่เอาดีกว่าบางทีนัดเพื่อนผู้ชายคือจะไปด้วยอีกวันก็ เบียร์ cancel ไปแล้วนะเดี๋ยว daddy ว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาค่อนข้างรู้ว่าแบบเอ้ยทางนี้ไว้ดีกว่าก่อนกันให้
สอนตั้งแต่เด็ก สอนแล้วสมัยเด็กๆอ่ะไม่เอาครูผู้ชาย ไม่อยู่ใกล้ผู้ชายเพราะพ่อสอนไว้ จนแบบพอเขาโตเขาถึงรู้ว่า โอเคมันไม่ได้เสียหายขนาดนั้นที่เขาจะมีเพื่อนผู้ชาย เพราะนี่ไป ฝังหัวลูกอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวลูกฟังปันสุขปันยิ้มดีกว่าไป ผัดกะเพรา